สวัสดีครับก๊อบแก๊บผู้ประทัดดอกไม้ไฟวันนี้มานำเสนอ เครื่องจุดน้ำพุเวทีไฟฟ้านะครับผม สี่ คิว ด้วยกันนะครับ หรือว่าจุดไพโลนั่นเองมาดูสินค้าด้านในนะครับ ลูกค้าจะได้ไปทั้งหมดนี้เลยเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับถ่านทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่านรีโมทแล้วก็ถ่านตัวจุดนะครับผมถ่านเรามาดูกันในส่วนของรีโมทนะครับ รีโมทมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับ มีแบบ มีแบบจุดแยกเป็นตัวตัวนะครับ แล้วก็มีแบบนะครับ จุดพร้อมกันทั้งหมดนะครับ แถมถ่านไปให้เรียบร้อย ไม่ต้องไปหาซื้อเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องจุดนะครับน้ำพุไฟฟ้านะครับ น้ำพุเวทีไฟฟ้า แล้วก็มาพร้อมกับตัวนี่นะครับไพโรนะครับผมตัวนี้เลยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยครับ สินค้าตัวไพโลนี้จะแถมสายฟิวส์มาให้เลยนะครับ ให้เชื่อมด้านหลัง สอง จุดแบบนี้นะครับ อย่าให้สายไฟไขว้กันนะครับ เนาะ ครับให้สายไฟแยกออกจากกันนะครับ
เราเข้าไปลึกๆ
โอเคนะครับ โอเค เอาให้สุดแล้วก็ไปวางเลย อ่า จุดแรกนะครับ ตัวนี้เป็นตัว A เดี๋ยวเราจะมาจุดทั้งหมดพร้อมกันนะครับ อ่า
เปิดได้เลยครับ
ตัว A เปิดเลย ตัว A นะครับ ต่อไปเป็นตัว B นะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ ที่สำคัญคืออย่าให้มันทับกันนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปนิดนึง นี่ก็สอดแยกข้างหลังข้างบน นี่นะครับเรียบร้อยเอาเข้าลึกๆเลย โอเค เสร็จแล้วก็ไปวางข้างๆกันนะครับ โอ้ย ข้างเกิน ข้างเกินนะ ไม่เห็น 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 โอเค แล้วก็สอดสัญญาณขึ้นนะครับเอาสอดสัญญาณขึ้นเลย โอเคนะครับ ต่อไป อ่ะ C มันคือพร้อมกันอยู่แล้วเนาะอันไหนก่อนก็ได้ ทำเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หมุนก่อนแล้วก็ดึงนะครับ ดึงเสร็จมันจะมีอยู่สองสายด้วยกันนะครับ มีสองสาย เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ด้านหลังเลยนะครับ วิธีการตั้งก็ตั้งตามตัวอักษรเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ เลขสามขึ้นด้านบนก็เอาสามขึ้นนะ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไป ยัดเข้าไปสุดๆนะครับ ไม่สุดไม่ไหม้นะ ไม่สุดไม่ออกเลย โอเคนะ เสร็จแล้วเปิดเครื่องเลย อ่า ไปตรงนี้เลย นี่นะครับผม อ่า ต่อไปนะครับ เป็นอันสุดท้ายนะครับ ก็คือตัว B นี่เลยนะครับ โอเค อ่า ใส่เข้าไปเลย อ่า นะครับ นี่นะครับ ให้ ให้เอาตัวเลขขึ้นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปแน่นๆนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปแน่นๆไม่งั้นไม่ติดนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวขยับเข้าไปกันเปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเช็คดูอีกรอบนะครับว่าเปิดเครื่องเสร็จหรือยังนะครับอันนี้เปิดแล้วนะครับเป็นตัว D ตัว C เปิดแล้ว แล้วก็ตัว B นะครับตัว B เปิดแล้วแล้วก็ตัว A นะครับนะครับตัว A เปิดแล้วเนาะมาให้ทีมเป็นคนกดนะครับมาทีมเป็นคนกดเดี๋ยวคนกดไปด้วยมาถอยออกมาแล้วก็ถ่ายถ่ายให้มันสวยงามเดี๋ยวพร้อมแล้วบอกเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานะครับผม ครับน้ำพุเวทีไฟฟ้านะครับไร้ควันนะครับนานสามสิบวิสูงอยู่ห้าเมตรนะครับผมกดพร้อมกันนะครับพร้อมกับเครื่องเอาเลยสาม สอง หนึ่ง นี่ เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับไม่เป็นอะไรเลยนะครับเครื่องไม่เป็นอะไรเลยเนาะ นี่นะครับสามารถใช้งานต่อเนื่องได้นะครับไม่มีปัญหาขอบคุณมากครับ
เพราะรักของฉันจะนานกว่านั้น นานชั่วกันกับ นานนิรันดร์จะไม่มีสิ่งไหนลบเลือนให้หายสิ้นกัน ดอกไม้ใดจะหอมนานเกินกว่านั้นไม่มี เพราะรักของฉันคงอยู่เสมอ อยู่เพื่อเธอและเป็นของเธอ กลิ่นหอมของความรักฉันจะติดต่อ